พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ
สวัสดีครับ Advice Spell ยินดีต้อนรับครับ
ทางนี้ครับพี่
สวัสดีครับ Advice Spell ยินดีต้อนรับครับ
วันนี้ผมว่าจะมาจัดสเปคคอมสัก50,000นะครับงบสัก50,000รบกวนจัดการให้ทีครับ
คุณลูกค้าโชคดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ modder นนท์อยู่ที่ร้านเราพอดีนะครับ เป็น modder ระดับโลก เดี๋ยวจะประกอบคอมให้คุณลูกค้าแบบฟรีๆนะครับ
พี่นนท์นะครับขอเป็นพี่เชาได้ไหมครับ
แต่พี่นนท์เนี่ย modder ระดับโลกเลยนะครับ ประกอบให้ฟรีๆเลยอ่ะ
ผมขอเป็นพี่เชาดีกว่านะครับพี่เสียเงินก็ยอมไหว้ผมไหว้พี่ ติดต่อให้ผมหน่อยนะครับ
ครับถ้างั้นขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ครับเร็วๆเลยนะครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ฮัลโหล ครับ
พี่เชาสะดวกไหมครับ อ๋อคือพอดีลูกค้าเขาอยากให้พี่เชาประกอบคอมให้นะครับ
เอ้า แล้วนนท์น่ะ
ลูกค้าเขาไม่อยากได้พี่นนท์นะครับเขาอยากได้พี่เชาพี่เชาสะดวกไหมฮะ
โอ้โหต้องถึงมือ modder ระดับประเทศแล้วเนี่ย โอ้คนเพิ่งสั่งเนี่ยเพิ่งกินไป2 คำเอง โอ้ได้ โอ้
ครับ คุณลูกค้าครับเดี๋ยว modder สุเชากำลังเดินทางมานะครับคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าไปนะไม่สมศักดิ์ศรีน่าดู อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอมประกอบเซตนี้กันนะครับซึ่ง เป็นฮาร์ดแวร์ที่ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเคสที่ผมคิดว่าลูกค้าคำนึงถึงอนาคตเลย ผมเรียกได้ว่าเป็นพระเอกเลยก็คือเคสจาก ThermalTake นะครับในชื่อรุ่น AHT 600 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่ทาง ThermalTake บอกว่าอิงมาจากคอปเตอร์ ไม่ไผ่ <laughs> คัด ที่อิงมาจากคอปเตอร์นะครับแล้วก็เรื่องพื้นที่การใช้สอยอันเนี้ยแบบอัปเกรดกันยาวๆเลยก็คือเฮ้ยเสียงดังอะไรอ่ะคนกำลังถ่ายอยู่ <laughs> อ่ะก็เป็นเรื่องพื้นที่การใช้สอยนะครับเมนบอร์ดสามารถใส่ได้สูงสุดเลยคือ EATX วัสดุของเคสตัวนี้บอกเลยว่าจุดแข็งมีเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยครับ และก็มีส่วนประกอบของพลาสติกอยู่นิดหน่อยจะเป็นช่วงเขาเรียกว่า ช่องลมเหมือนช่องลมของตัว ไอพ่นน่ะตัวรับลมมันจะเป็นสองฝั่งที่เป็นพลาสติกทำสีมาอย่างสวยเลยเป็นสีแบบยิงทรายอันนี้มาถึงจุดขายของเคสตัวนี้นะครับ AHT 600 จุดขายของเขาก็คือหนึ่งเลยเป็นเคสที่มีกระจก tempered glass มาถึงเขาเรียกว่า 5 ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนแรกก็คือฝาที่อยู่ด้านข้างตรงโชว์ฮาร์ดแวร์ชิ้นส่วนที่ 2 ก็คือเป็นฝาที่อยู่ด้านหลังตรงส่วนของพื้นที่เก็บสายใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ SSD ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเขาให้คำจำกัดความว่าเป็นห้องโดยสารเนี่ยถ้าใครดู Star Wars บ่อยจะรู้เลยว่าห้องโดยสารอยู่ตรงไหนตรงนั้นมีกระจกล้อมรอบอยู่ 3 จุด สำหรับเจ้าเคสตัวนี้นะครับเขาจะออกแบบมาให้เราทำงานง่ายพอสมควรอย่างเช่นตัว part ตัวนี้นะฮะมันไขน็อต6ตัวและสไลด์ออกมาสามารถติดตั้งเมนบอร์ดการ์ดจอหรือแม้กระทั่งพวกพัดลมเนี่ยติดตั้งได้ภายนอกได้เลยแล้วพอติดตั้งฮาร์ดแวร์เสร็จเราก็ค่อยใส่เข้าไปใหม่อันเนี้ยถือว่าเป็นชิ้นส่วนที่ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ขอชมเจ้าของเครื่องก่อนนะครับที่เลือกฮาร์ดแวร์มาในโทนสีที่ match กันมากเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Advice ด้วยนะครับที่มีฮาร์ดแวร์โทนสีนี้ขายด้วยจริงๆอ่ะโทนสีเข้ากันแต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดูจะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ตรงที่เคสมันเป็น full tower แต่ฮาร์ดแวร์มันเป็นไซส์แบบกลางๆมันเลยทำให้พื้นที่มันดูโล่งไปหน่อย ถ้าเป็นคนอื่นคงอาจจะจัดสายแล้วก็ส่งลูกค้าไปแล้วแต่สำหรับผมบอกเลยว่าไม่จบอยู่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราต้องทำให้มันแน่นขึ้น นะครับจะสังเกตได้ว่าด้านข้างเมนบอร์ดจะมีพื้นที่เหลือเยอะมากซึ่งถ้าเราไม่ใส่อะไรไปเนี่ยมันจะดูโล่งพอสมควรตอนนี้การแก้ปัญหาของเราก็คือติดตั้งพัดลมตอนนี้นะครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ไงเอาจริงๆนะเคสตัวเนี้ยคุณซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เลื่อนลิ้นชักเข้าออกเนี่ยผมก็สนุกแล้วล่ะคุณก็ต้องสนุกเหมือนกันแน่เหมือนผมนี่แต่สังเกตได้ว่าพอสไลด์เข้าไปเราติดตั้งพัดลมไปเพิ่มอีก3ตัวด้านหน้าก็เหมือนกันจะมีพัดลมอยู่4ตัวซึ่งนอกจากพัดลมด้านหน้าที่มี4ตัวแล้วก็ด้านข้างที่มีอยู่3ตัวแล้วมันจะมีพัดลมด้านบนอยู่อีก3ตัวนะครับซึ่งเป็นพัดลมที่ติดตั้งพร้อมกับหม้อน้ำหม้อน้ำจะเป็นหม้อน้ำ2ตอนและจะมีอีกตัวหนึ่งที่ติดกับเคสเป็นตัวโล่งๆเลยไม่ได้ติดกับหม้อน้ำก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ ชุดน้ำไม่สวยให้มันรู้ไปพัดลมแน่นเลย เอามาทำไมอ่ะ
พัดลม
เอามาทำไม
บอกไหนใครจะติดตั้งพัดลมอะไร
ไม่ได้ให้มาติดตั้งให้มาตั้งด้านหลังร้อน
เอา
เป่าให้ทีเนี่ยนะมาวางตรงนั้นแหละ
โอ้
ไม่ได้เรื่องเลย
อันนี้ติดพัดลมได้นะ
<laughs> ตัวนี้มันเท่ากับเคสเลยติดไม่ได้หรอก
เขา ที่เขารองรับอยู่
โอ้โหยัง <laughs> เล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิกเอาลงเป่าให้เราเนี่ยเราร้อน โอเคตอนนี้เหลืออีก part หนึ่งที่สำคัญมากคือ part ของการดัดท่อนะครับผมบอกเลยว่า part ของการดัดท่อแนวเนี้ยผมไม่เคยทำมาที่ไหนมาก่อน ที่นี่ที่แรกเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการดัดท่อของเครื่องนี้ ก็อยากจะบอกว่าถ้ามีเครื่องมือมียางซิลิโคนมีไดร์เป่าลมร้อนอ่ะ มันก็ยังทำไม่ได้นะครับมันต้องมีน้ำด้วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คือ มีฝีมือก็มีฝีมือไปแต่ต้องคำนึงถึงหลายอย่างนะครับการดัดท่ออย่างแรกเลยก็คือจุดที่เป็นบริเวณที่เราต้อง service อย่างเช่นแรมเนี่ยถ้าเกิดเราดัดท่อชิดแรมมากเกินไปเครื่องมีปัญหา แรมมีปัญหาจะเอาถอดมาขัดยางลบถอดไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดท่อมันชิดแรมหรือจะเติมแรมเข้าไปอีก2ตัวไม่ได้เลยอันนี้ผมทำเผื่อไว้พอสมควรประมาณสัก4เซน อย่างที่2ก็คือบริเวณของการ์ดจอ อันเนี้ยผมเผื่อไว้ให้ลูกค้าถ้าเกิดจะอัปเกรดการ์ดจอก็สามารถเลื่อนการ์ดจอแล้วก็ใส่เข้าไปในซอกนี้ได้เลย อย่างที่3ที่เพิ่มเข้าไปก็คือนี่ครับจุดถ่ายน้ำ ในเซตที่เขาให้มามันจะไม่มีบริเวณให้เราถ่ายน้ำอันเนี้ยผมเพิ่มเข้าไปและอีกจุดนึงนี่ เขาเรียกว่าเป็นตัวคลายแรงดัน อันนี้ผมก็เพิ่มเข้าไปเหมือนกันปกติเขาจะใส่ในเซตนะฮะเขาจะใส่เป็น stop fitting ธรรมดาเฉยแต่ตัวนี้ผมเพิ่มมาให้เป็นตัวคลายแรงดันการทำงานของมันก็คือถ้าเกิดมีแรงดันเยอะๆมันจะเอาอากาศออกอย่างเดียวน้ำไม่ออกนะไอตัวนี้ ใส่ไว้แล้วดีครับ แล้วก็ การดัดท่อที่ผมทำเนี่ย มีข้อจำกัด ก็คือท่อมีความยาวแค่50เซนมันก็เลยต้องใช้ข้องอเยอะหน่อย นี่นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จสิ้นกันไปแล้วครับสำหรับเคสที่ลูกค้า request modder แนวหน้าแห่งประเทศไทยให้มาทำนี่กว่าจะได้ออกมานะครับต้องบอกเลยยากเย็นแสนเข็ญที่นี่อยู่ที่สาขาสเปลนะครับแอดไว้ ผมภูมิใจมากครับที่ได้ทำตัวนี้
เดี๋ยวก่อนครับอันนี้งานแนวหน้าเลยใช่ไหม
ทำไม ใช่
หน้าร้านหรือเปล่า
แนวหน้าแห่งประเทศไทยเลย
เอางี้ถ้าอยากได้งานแนวหน้าแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็นี่
ก็คุณสุเชา
ครับ
แต่ถ้าอยากได้งานแนวหน้าระดับโลกเนี่ย
สุชาวเอก
มาที่ผมนี่
เอ้าทำไมอ่ะ
ของคุณนี่มันเคสเดิมอะ
เฮ้ยนี่ผมทำไปเยอะเลยนะลูกค้า ผมคิดว่าลูกค้าโอเคแน่นอน
ลูกค้าโอเคจริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังกันละกันว่าเขาโอเคไหมไป
ครับ
ก็อย่างแรกเลยก็คือเรื่องตอนแรกผมมาเรื่องคอมนี่ไม่มีความรู้มาเลยครับผมมาจากศูนย์เลยผมก็เลยเดินเข้ามาที่ Advice เลยครับทีนี้มาเจอเคสตัวนี้พอดี มันใหญ่แล้วก็เลยคิดว่ามันน่าจะใส่พัดลมใส่ พวกตัวไส้ข้างในได้ความรู้ผมไม่มีเลยครับก็เลยมาให้เขาจัดให้ วันนี้ผมเดินเข้ามาเจอเคสครั้งแรกก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนี้ครับ ของแถมที่เขาแถมมาให้ก็มีพัดลม10ตัวแล้วก็พัดลมนี่มีรีโมทเปิดปิดไฟได้ติดไฟอะไรได้ขอบคุณพี่เชาด้วยนะครับแล้วก็ทาง Advice Spell นะครับที่จัดคอมให้ผมเครื่องนี้เป็นคอมเครื่องแรกของผมเลยครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้โหมันไม่โอเคยังไงวะเนี่ยคุณยัดใช้คำว่ายัดดีกว่า
<laughs>
นี่นะแค่ตั้งการ์ดเนี่ยสาย riser ก็เท่าไหร่แล้ว พัดลมอีก10 ตัวเนี่ย ยังมีแอบยัดตัวเองเอาชุดน้ำตัวเองยัดขายลูกค้าไปอีกนะ
ผมยัดแต่ฝีมือเข้าไปครับ
อ๋อ
นี่ครับเอาจริงๆนะเคสตัวเนี้ยอย่างที่บอก พื้นที่มันเหลือเยอะ
อืม
สิ่งที่เราบอกแอดไว้ว่า มันต้องเติมให้ลูกค้าก็คือพัดลม กับตัวสาย riser card เพราะถ้าเกิดเคสตัวเนี้ยไม่ได้ตั้งการ์ดจอมันจะดูโล่งมากเลย
ถ้าอยากได้บ้างอะอยากให้เอ้ยผมอยากให้พี่สุชาวมาทำให้งี้มั่งต้องทำไงบ้างครับ
โอ้ไม่ยากเลยครับ ประกอบคอมให้แพงเข้าไว้
อืมต้องแพงด้วยเหรอ
แสนสองแสนจัดไปเลย
โอ้ยงั้นแสดงว่าให้จัดชุด high-end หนักๆ
ใช่แล้วก็บอกแอดไว้อยากให้ modder มาเป็นคนทำดัดท่อหรือติดตั้งฮาร์ดแวร์ให้
อื
เดี๋ยวเราก็จะดูให้
ม เรียกว่าถ้าไม่ใช่ high-end อย่าได้สัมผัสฝ่ามือสุชาวว่างั้น
ใช่ครับเพราะว่าโอ้โหกว่าจะได้ออกจากบ้านนี่ยากเย็นแสนเข็ญ
โอ้ อ่ะแล้วถ้า คนงบกลางๆอ่ะแต่อยากให้พี่สุชาวทำให้มีพอมีวิธีไหม
ก็ ติดต่อมาครับ 0948726790 <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ติดต่อมาได้ถ้าอยากจะจ้างเราโดยตรงติดต่อมาเลยถ้าเกิด
อืม อืม
เอาจริงๆอ่ะค่าทำอาจจะแพงกว่าค่าเคสคุณก็ได้ <laughs> แต่ถ้าใครอยากทำเองโดยไม่ต้องมาเสียเงินให้ modder นี่ครับดูรายการเรา
ผมบอกเลย
ทำไม
ถ้าค่าแรงผมอะถูกกว่ามันนิดหน่อย
<laughs> ใครไม่อยากเสียตังค์ก็ดูรายการเราไว้เป็นแนวทางอย่าลืมนะครับรายการ Advice DIY เรามาทุกวัน
ครับ ทุกวันไหนก็ได้ที่เคสเสร็จอะเคสเสร็จเมื่อไหร่ก็มาวันนั้นอะ
<laughs> เรายิง ไม่มีกำหนดวันแล้วกัน
ช่วงนี้ก็เลยกันลาด
เสร็จวันไหนก็โพสต์วันนั้น
ใช่
แล้วก็ติดตามกันแล้วกันกับรายการ Advice DIY รายการที่จะมา
จะมาจุดประกายอะ
ความเป็น modder ในตัวคุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม